ใส่นี่ลงไปแล้วนะครับ ใส่ตัวนี้เลย ชิลลี่ นี่ ลงด้วยนะครับ
เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม
สวัสดีครับคุณผู้ชม มาเจอกันเฮียมแล้วนะครับ วันนี้ครัวชาญนี่ผักเหือดมานะครับผม ผักเหือดมาภาษารัชชานก็เรียกว่าผักฮีนะครับภาษาไทยเรียกว่าอะไรไม่รู้อันนี้ครัวชานนึ่งแล้วนะครับจำได้ครับจากคลิปที่แล้วที่ครัวชานไปเอาในสวนนะครับผม อันนี้ครัวชานนึ่งสุกแล้ว พร้อมกินแล้วนะครับวันนี้ครัวชานจะยำ ชุดของครัวชานเองนะครับมาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างก็เช่นเคยครับผมมีชูรสเกลือนี่ถั่วเน่านะครับพริกแดงพริกป่นนะครับ หอมหัวใหญ่มะเขือเทศต้นหอมผักชีตามด้วยน้ำมันนะครับเราก็จะกินกับหนังปองด้วยนะครับ ของอร่อยเดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องก่อนนะครับ หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศครับ ครับผมเสร็จแล้ว ก็จะหั่นผักเขือแล้วนะครับนี่ เมนูวันนี้ก็ ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ นี่ตอนนึ่งโคราชานไซส์แล้วนะครับเราต้องหั่นอย่างเดียวนะครับผม ไซส์แล้วก็ ประมาณนี้เลยครับ นี่ครับผม ไม่ได้ทำหมดนะครับผมนี่ประมาณนี้ก็พอแล้วครับนี่ หั่นต้นหอมผักชีก่อนนะครับ นี่ประมาณนี้แหละครับ วางกระทะลงแล้วนะครับผม ใส่น้ำมันลงไปแล้วนะครับ เอารอน้ำมันร้อนก่อนนะครับน้ำมันร้อนแล้ว ใส่ก่อนนะครับหอมหัวใหญ่ มะเขือเทศนะครับ หมดเลย ใส่นี่ลงไปแล้วนะครับ นี่ถั่วเน่าใส่ลงไปแล้วนะครับ ก็พริกป่นครับผม ผงนัวครับ ก็เกลือครับผม ใส่ตัวนี้เลย ชิลลี่ เอาละประมาณนี้เลยครับ ต่อไปจะเป็นการชิมแล้วนะครับ นี่ หนังปองด้วย ขออนุญาตใช้มือนะครับผม นี่ ปองด้วยนะครับ เหมาะอีลำเดือคุณผู้ชม กลิ่นหอมของหอมหัวใหญ่ที่เราเจียวไว้นะครับ เรามาใส่ถั่วเน่าเข้าไปครับโอ้เข้ากันดีมากครับคุณผู้ชมเรามากินกับน้องป้องนี่ครับ อร่อยมากครับผมมาครับมาครับ แบบนี้เลยครับผม อร่อยครับ วันนี้เป็นมากครับ วันนี้ไม่ได้ยินกลิ่นปลานะครับผม แต่คลิปนี้ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชม ฝากชมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับ สวัสดีครับ